โอ้โหดูชวนชมต้นนี้แท้แผลเต็มตัวเลยฮะนี่มีแต่รอยแผลเลย เนี่ยรอยแผลด่างเต็มไปหมดเลย เพราะอะไรฮะทำไมถึงมีแผลขนาดนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้เช้าๆนะเล็กก็มาที่สวนพี่วินิตฮะก็ มาเห็นอะไรแปลกๆนะ วิธีการดูแลของพี่วินิตนะก็เอามาแบ่งปันกันนะ ใครที่สนใจอยากจะ เรียนรู้เทคนิคนะต่างๆของการดูแลชวนชมเนี่ยน้าเล็กก็จะเก็บมาฝาก เรื่อยๆฮะเก็บเล็กเก็บน้อยกันนะเดี๋ยววันนี้มาดูว่า เรามาเห็นนะทำไมต้น ชวนชมก๊อตจิเนี่ย ทำไม มีแผลเต็มไปหมดเลยนะวันนี้จะมาเฉลยให้ฟังว่า เพราะเหตุใดนะนี่แหละครับที่สวนพี่วินิตก็ไม้สวยๆกันเยอะแยะเลยเนี่ย ชุดนี้ก็ถือว่าเป็น ชุดที่กำลังน่ารักน่ารักเลยนะ กำลังเหมาะที่จะ จัดการ แต่งองค์ทรงเครื่องให้สวยงามนะ นี่ มาดูต้นนี้ เห็นไหมฮะ รอยแผลนี่เพิ่งตัดไปนะ ตัดเมื่อเช้าวานเนี่ย นี่ฮะเต็มไปหมดเลยมีแต่รอยแผล นี่ เหมือนกันนี่ รอยแผลเต็มไปหมดเนี่ย การตัดแต่งกิ่งนะ หรือว่า ผ่าตัดกันขนาดใหญ่ฮะมีอะไรที่มันไม่สวยไม่งามตัดเหลาเขาเรียกว่าเหลากิ่งให้สวย ก็คือไม่ให้มันรกนะ นี่ฮะ รอยแผลเต็มไปหมดเลย นี่ให้ดูว่าอันที่ยังไม่เหลาพี่เขาเก็บไว้เหมือนกันนะ นี่เห็นไหม มันก็จะรกแบบนี้นะกิ่งเล็กเก่งกิ่งน้อยเต็มไปหมดเลย เนี่ย คือแล้วแต่คนชอบนะเราก็ไม่รู้ว่า แต่พี่วินิจก็ทำไป แทบทุกต้นนะเหลือไว้ต้นเดียวนะเอาไว้ดูนะฮะนี่ ต้นนี้ก็ เหลากันหมดเนี่ย มันก็ดูสะอาดสะอ้านนะ เนี่ย ดูสะอาดสะอ้านดูโปร่งดูโล่งนะ ใบมันก็จะ สวยงามนะใบใหญ่ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันรกอย่างนี้มันก็จะ เป็นอีกแบบหนึ่งใบเล็กใบแน่น กิ่งเป็นพุ่มเลยนะก็ต้องคอยดูกันนะเปรียบเทียบนะเพราะว่าทำอะไรต้องเหลือไว้เปรียบเทียบบ้างนะ สำหรับการ ที่เราตัดกิ่งนะพี่ วินิตก็แนะนำให้ทำในเวลาเช้าๆอย่างเงี้ยแดดออกอย่างเงี้ยนะเช้าๆกำลังดี เนี่ยตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญคือ เมื่อตัดแล้วนะเมื่อตัดแล้วเสร็จแล้วก็ควรจะฉีดน้ำล้างนะให้พวกไอ้ ยางหรืออะไรนะที่มันเกาะอยู่ล้างออกให้หมดนะเพราะว่าอาจจะเป็นที่เกาะของเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นเชื้อราต่างๆนะ ล้างให้แห้งนะเพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยบางทีมือเราไม่สะอาดบ้างมีดเราไม่สะอาดบ้างนะ จับดินจับอะไรแล้วไปจับแผลมันก็มีโอกาสติดเชื้อสูงนะเพราะฉะนั้น นะ ทำเสร็จแล้วก็ต้องฉีดล้างนะพอฉีดล้างเสร็จก็ ปล่อยอย่างนี้แหละฮะไม่ต้องทายา นะให้แสงแดดมันเผาแผลมันก็จะแห้งเองนี่เห็นไหม รอยแผลแห้งแล้วเนี่ยผ่านไป1 วันเห็นไหมเนี่ย แห้งหมดละ เนี่ยนะก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะ คือบางคนก็เสียดายเห็นกิ่งเยอะแยะนะ ก็แล้วแต่ชอบฮะแล้วแต่คนชอบใครชอบแบบไหนก็ว่ากันไปนะ พี่วินิตชอบในสไตล์ที่แบบกิ่งมันสะอาดดูโล่งดูโปร่งสวยงามนะ แต่ก็ยังเหลือนะไอ้ที่ ยังไม่ตัดก็คือเอาไว้เปรียบเทียบนะเอาไว้ดู ว่า แบบนี้มันจะสวยหรือเปล่า อ่ะครับผมสำหรับวันนี้ก็นี่แหละเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันนะใครที่ ชอบ สไตล์ของน้าเล็กก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ